แม่ออก ระวัง ตายแล้วเกิด ดีกว่าเก่าไอ้เกิดเป็นคนคือเก่ากับเกิดดีกว่าเก่าเสียจังใดวะท่าน ยายนี่ก็ขลาดขึ้นบ่อยากเกิดพะนะ อาตมาก็เออสันบ่จะเกิดก็ดีแล้วล่ะเดี๋ยวจะได้หมู่มาบวชว่าท่านว่า ไปบวชมื้ออื่นว่าท่านบวชบ่ได้ลูกยังบ่ใหญ่เทียว่าท่าน เห็นบ่วันนั้นว่าอยากไปนิพพาน นั่นละที่สวดห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงคารจงสละเสียเถิด สละบ่ได้ดอกหลวงพ่อพะนะ ก็อยู่หันละบ่ให้สละดอก อยู่หัน เฮ็ดจังไดบัดนี้จังสิได้บุญ ทานเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เอาบุญอยู่หันละได้เกิดแท้ๆเกิดเป็นคน แค่เฮ็ดดีก็พ่อกับแม่ก็ได้เกิดแล้ว แค่นี้เด้บ่แม่นว่าสิให้ทิ่มได้การปฏิบัติธรรมคือทำให้มันถูกต้องทาง คำสอนทั้งหมดสรุปลงที่ กายที่วาจาที่ใจพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่า โยธัมมจารีกาเยนะวาจายะอุทเจตสาอิเทวนังปสังสันติเปจจะสักเคปโมทติ บุคคลใดมีปกติประพฤติธรรมพร้อมด้วยกายพร้อมด้วยวาจาพร้อมด้วยใจ บุคคลนั้นเมื่ออยู่ในโลกนี้ก็ได้รับอิเทวนังปสังสันติ คนทั้งหลายเขาสรรเสริญเปจจะสักเคปมิปโมทติ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกสวรรค์